ขอโทษครับ เป็นไม่อยู่ป๋อแล้วครับ
พรทิพย์บอกเหตุผลรัก ป๋อ นาน ยี่สิบ ปี แค่เปิดคลิปนี้หายโกรธตลอด ยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่รักตัวอย่างสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่ป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจกับเอ๋พรทิพย์ภรรยาสุดที่รักที่จับมือประคับประคองความรักมา ยี่สิบ ปีผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยกันมากมาย จนสร้างครอบครัวอบอุ่นมีสองลูกชายน้องภูดิตน้องเผาเข้ามาเติมเต็มชีวิตคู่ให้สมบูรณ์ แถมตอนนี้ลูกๆเริ่มโตเป็นหนุ่มกันแล้ว ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวเอ๋พรทิพย์ได้โพสต์คลิปเด็ดที่ถ่ายเก็บไว้นานแล้วเพื่อฉลองวันครบรอบแต่งงาน สิบเอ็ด ปี พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า มีคนถามเยอะมากว่าทำยังไงถึงรักกันมายาวนาน จะ ยี่สิบ ปีคลิปนี้คือคำตอบเอเก็บคลิปนี้เอาไว้ดูมาหลายปี พอจะโกรธเปิดคลิปนี้ดูหายโกรธเลยแฮะ และข้อดีของคู่เราทำผิดเราขอโทษ จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองผิดต้องกล้าที่จะยอมรับ และพี่ป๋อก็ทำแบบนี้มาเกือบจะ ยี่สิบ ปี ถึงเวลาจะผ่านมานาน เอก็ยังรักพี่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน